หนังสือชุด ปัญญาเพื่อสรรสร้างความสุขและสันติภาพ ตอนที่ 1 ความสุข การปฏิบัติเพื่อการเปลี่ยนแปลงสภาพชีวิตของเรา เราได้ศึกษาหลักธรรมเรื่องการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่พุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินได้สอนไว้ ในบทนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการปฏิบัติที่เป็นพื้นฐานที่สุดเพื่อการเปลี่ยนแปลงนั้น ซึ่งก็คือการปฏิบัติที่เรียกว่าการทำวัด หรืองนเนียว ตามตัวอักษรภาษาญี่ปุ่น หมายความว่าการปฏิบัติที่ภาคเพียร หรือการสวดมนต์เช้าเย็น การทำวัดในพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินประกอบด้วย การสวดท่องบทกุศโลบาย บทที่ 2 และบทการยังอายุการของพระตถาคต บทที่ 16 ของสัทธรรมบุณฑริกสูตร และการสวดไดโมคุ หรือนัมเมียวโฮเรงเงเคียว ด้วยความศรัทธาต่อโงะฮนซน สัทธรรมบุณฑริกสูตร เป็นคำสอนสูงสุดของพระพุทธ เป็นแก่นแท้ของปัญญาและความเมตตากรุณาของพุทธธรรม พระนิชิเรนไดโชนินเรียกคำสอนแท้จริง หรือธรรมะที่ซ่อนอยู่ในข้อความของสัทธรรมบุณฑริกสูตร ว่านัมเมียวโฮเรงเงเคียว และจารึกขึ้นมาเป็นโงะฮนซน สิ่งสักการะบูชาเพื่อการศรัทธาและปฏิบัติของพวกเรา อาจารย์อิเคดะ ประธานสมาคมโซคาสากล อาศัยหลักธรรมเรื่องหนึ่งขณะจิต 3,000 ที่เป็นจริง ซึ่งพระนิชิเรนไดโชนินได้สอนไว้ มาอธิบายว่านัมเมียวโฮเรงเงเคียว เป็นธรรมะขั้นรากฐานที่ครอบคลุมทั้งชีวิตและสกลจักรวาล ท่านบรรยายว่าการทำวัดเป็นพิธีที่ชีวิตของเราสื่อสารกับสกลจักรวาล เมื่อเราสวดนัมเมียวโฮเรงเงเคียวด้วยความศรัทธาต่อโงะฮนซน ชีวิตของตัวเราจะเข้ากับจังหวะของธรรมะมหัศจรรย์ในสกลจักรวาล และสามารถนำเอาปัญญา ความเมตตากรุณา และความกล้าหาญที่ไร้ขีดจำกัดออกมา ดังที่พระนิชิเรนไดโชนินได้กล่าวอยู่ในธรรมนิพนธ์หลายฉบับว่า สาระสำคัญของการปฏิบัติพุทธธรรมทั้งหมด มีพร้อมอยู่ในการทำวัด ถึงแม้จะไม่มีความเข้าใจลึกซึ้งในหลักพุทธธรรมหรือการปฏิบัติอันเคร่งครัดที่คนส่วนใหญ่ก็ไม่อาจทำได้ แต่เราสามารถยกระดับสภาพชีวิตของเราได้อย่างไม่มีขีดจำกัด โดยมีการทำวัดเป็นพื้นฐาน ด้วยเหตุนี้ พุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนินจึงเป็นคำสอนสำหรับประชาชนทุกคนที่สามารถปฏิบัติได้ง่าย อาจารย์อิเคดะยังย้ำว่าในการแสวงหาหนทางเพื่อให้ชีวิตเราเปลี่ยนแปลงอย่างแท้จริง ซึ่งสิ่งสำคัญก็คือตัวเรา ไม่เพียงทุ่มเทกับการทำวัดเท่านั้น แต่ยังต้องลงมือปฏิบัติด้วยความกล้าหาญเพื่อจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดี